ถึงว่าเดี๋ยวพวงเมื่อกี้หายไปไหน
จัดให้เรื่อยๆฮะ
ครับ
สายที่เขา
แต่ไม่ต้องเลื่อยมากครับ
พวงมาลัยที่ให้เมื่อ
ทำไมครับ
เดี๋ยวนานครับ
กี้ มันคล้องไม่ได้ สั้นแล้วคล้องไม่ได้
ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วเพราะว่าไรอันเนี่ยเหมือนเขาเรียกอะไรนะตู้เพลง
พวงของใครอ่ะ
สมัยก่อนหยอด10 บาทได้1เพลง
ครับ
สมัยนี้ล่ะ
หยอด100ได้ครึ่งท่อนครับ
โอ้โห ทำไมได้น้อยจัง
<laughs>
นะก็เป็นไปตามยุคตามสมัย
อ๋อน้ำมันมันแพง
ใช่ครับ
ไม่เกี่ยวกับ
10 บาทได้หนึ่งเพลงเมื่อก่อนหยอดตู้นะ 5 บาท2 เพลงนะจ๊ะ
เคยฟังเพลงพี่ท่านด้วยเหรอโอ้โหน้องน่ารักจังเล
เดี๋ยวนี้
น่า
ย
100ได้ท่อนเดียวนะจ๊ะ
รักมากเลย
น่ารักจังเลย
เดี๋ยวนี้เขาเลี้ยงลูกตุ๊กตาลูกเทพกันด้วยนะ
ครับ เอาไม่ใช่เป็นเด็กจริงๆขอบคุณครับน่ารักจังเลย
แม่อ้อยพันธกานะคะ 200นะคะ
ฮะให้แหละ ให้ผมอุ้มเหรอ อุ้ยเดี๋ยวเงินทิ่มน้องแล้วน้องร้องไห้อ่ะสิ ไม่ร้อง
ไอ
มั่นใจได้ไงเขาไม่ร้องโอ้โห
มันจะ
ขอถ่ายรูปหน่อย คุณแม่
จะเอายังไงดี
จับ
จับได้ไหมเอางี้
อุ้มไม่ได้อุ้มไม่ได้
พี่โบไปทำ
เดี๋ยว
ไม่เอา
อะไรนะ
เงิน
งี้
คะมาอะไรมันคล้องคอไม่ได้
ทิ่มแล้วน้องร้องไห้
มัน
ครับครับ
อันตรายฮะอันตรายเดี๋ยวหล่น
ครับ
โอ้ยน้องยังเล็กอยู่เลยอ่ะ น้องตัวนิดเดียวเองอ่ะ
และน้องไรอันยังทำไม่เป็นด้วยทำใช้ยากด้วย
ใช่ครับ
<laughs> เออนั่นสิ
แม่ถูกใจอีก
ถูกใจสิโอ้พูดถูก
โอ้พูดถูก
ครับคุณครับ
แล้วจะมีแฟนตอนนี้ก็ยังไม่ให้มีแม่หวง
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้
พี่รักขอบคุณนะคะพี่รัก500ค่ะ
เอาอีกเอาอีกครับ ต้องอย่าง
มา
นี่
นี้
แล้วมาแล้ว
ยืดสายมาแล้วเมื่อกี้คล้องไม่ได้
ครับผมโอเคครับ
ไปยืดสายมา
ถ้าคล้องถึงขั้น
ได้ครับ
ไปยืดสาย
หายใจไม่ออกเลย
ครับผมนี่โหจะมีขือนี่ขึ้นขือเลยนะฮะ
อ๋อทีมสาวบางกะปินะคะ
อะไรฮะ สูงไป
อ่ะกระแสเข้ามาสิครับจัดไปฮะ
ครับผม
วันนี้ไม่ได้เอามาแน่เลย แม็ก
นี่ไง
มา
เห็นอะไรแวบๆแล้วไรอันเตรียมปวดคอได้เลย
อะไรนะ
เพราะวันนี้ทำอะไรเสร็จแล้วก็ไม่ได้เอาของใส่ตะกร้า
ผลไม้
ขอบคุณครับ โอเค
500จดยัง
เมี่ยงคำเมี่ยงคำ
อ๋อ เมี่ยงคำ
ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาให้โบอ๋อโบ โบโบ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับแม่
ของเขาครับ
นึกว่าให้ผม
หากว่าคุณรักปักดวงใจมองแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอติดใกล้เข้ามานิดติดเข้ามา ถ้าจะเรียรักสาวต้องก้าวไว้ จะถอนน้ำถ้าจะให้หวานค่อยค่อยทุบรักทานหวานขึ้นมาได้หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนลูกไก่ในกำมือขยับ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 เข้ามา
หัวใจมีค่ะ ยังไม่ได้ขึ้นเลยค่ะ น้องโบยังไม่ได้ติดให้ค่ะ
ขยับขยับขยับข ยับเข้ามาสิกระแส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 เข้ามา มากับหน้าลุง กระเจ๋งแจ๋วเชื่องดังแมวง่วงนอนไอ้กุฏิให้คนมือแม่ขูดมะพร้าว ดีกะที่เมื่อไรจะได้มันก็รักเขาเฝ้าแต่มองตาหากสังวาสองวาโทยังค้างกันเกิดมาเป็นชายข้าก็อายกันอีกกี่วันจะได้จอไข่แดงขยับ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 เข้ามา กระแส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 เข้ามา ขยับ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 เข้ามา กระแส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 เข้ามา
แม่ ในตะกร้ามีเยอะ
ขอบคุณครับ